เวอร์ชั่นเก่าที่มีอยู่แล้วในร้านค้าดิจิตอลในสัปดาห์หน้า อาจจะหายไปแล้วใน store ตรงนี้นะ นี่ไง ถ้าสมมติว่าเราจะกดซื้อมันอาจจะหายไปนะ เฮ้ย หายไปแล้ว สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวคราวนะครับของเกม จี ที เอ ภาครวมมิตรนั่นเองนะครับ ก็คือตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนอย่างเป็นทางการแล้วที่เว็บ TapTap มันเองนะครับ ตบมือรัวๆเลยนะครับ ก็คือมีบนมือถือแน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาขยายความนะครับ แล้วก็แนะนำต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ข่าวคราวที่อัปเดตล่าสุดเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันเนาะ อืม ตอนนี้นะครับเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ มีคนลงทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน เลยนะครับ โหดมากเลยนะ อืม คนที่ลงทะเบียนเยอะมากๆนะครับ แล้วก็โพสต์โดยเกม Rockstar นะครับ ก็ของแท้แน่นอนนะ แล้วก็ได้ดาวไปนะครับ แล้วก็ได้คะแนนไปที่ เก้าจุดสี่ เลยนะครับ ตรงนี้นะมันจะเขียนว่าลงทะเบียนนะ แต่ว่าผมแปลไทยนะ มันก็เลยเป็นที่ปรึกษาอะไรสักอย่างเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีวิดีโอนะที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ผ่าน Rockstar เกมช่องหลักเลยนะ นี่อันนี้ก็ไว้ใจได้นะครับว่าเป็นของแท้เลยนะครับ แต่ว่ายัง coming soon อยู่นะครับ ยังไม่มาเนาะ แล้วก็มีแค่รูป artwork ตรงนี้นะครับ ผู้หญิงสามคนนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาขยายความให้ฟังนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าใครมีแอป TapTap อยู่นะครับ สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสดๆเลยแล้วกันเนาะ ก็คือมันมาแล้วนะ ก็เราต้องพิมพ์ว่า จี ที เอ นะครับ แล้วก็ค้นหาเลย และถ้าเราจะหาภาคใหม่ตัวนี้นะครับ เราต้องเลื่อนลงมาด้านล่างนะ นี่มันจะแอบซ่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่ มันก็จะเป็น จี ที เอ เอ่อ Grand Theft Auto นะ The Trilogy The Definitive Edition นะครับ ชื่อยาวสุดๆเลยนะครับ Trilogy นี่ก็แปลว่าไตรภาคนะ นี่ก็คือสามภาคนะ ถ้านึกภาพไม่ออกก็อาจจะเป็นเหมือนเอ่อหนังเรื่อง The Lord of the Ring นะ ที่มันออกมาสามภาคหลักช่วงแรกเนาะ แล้วก็มีภาคย่อยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามภาคหลัก Trilogy ไตรภาคกันเองนะครับ The Definitive Edition นะครับ อืม อาจจะเป็นแพ็คสุดท้ายก็เป็นได้นะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นแพ็คที่ดีที่สุดแล้วก็ว่าได้นะ แล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะ ถ้าใครมี ไอ ดี ของ TapTap อยู่นะ นี่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาอ่านขยายความตรงนี้อีกสักนิดนึงละกันนะ อีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ก็คือหลังจากที่มีข่าวข่าวมาหลายครั้งจาก Rockstar นะ แล้วก็ตอนนี้ได้ยืนยันยังไง Rockstar ได้ยืนยันแล้วนะครับ ว่าภาคสาม Vice City แล้วก็ จี ที เอ San นะครับ ต่างก็ได้รับการ เอช ดี Remaster นะครับ ทำให้ภาพมันสวยขึ้นนะ นี่ แล้วก็แพ็กเกจพวกนี้นะครับ จะวางจำหน่ายในชื่อยาวๆเมื่อกี้แหละนะ อืม <laughs> จะเป็นคอลเลกชันกำลังมาถึงนะ แล้วก็จะลงให้กับ พี ซี ก่อนนะ แล้วก็ต่างๆมากมายพวกนี้แหละนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นบน พี ซี นะครับ จะโหลดผ่านตัวนี้เลยนะครับ ก็คือโปรแกรม Rockstar Game Launcher นะ Rocket Launcher ไม่ใช่ อ่ะ ก็คือโปรแกรมนี้แหละนะ ก็สามารถโหลดมาติดตั้งได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมเปิดเกม จี ที เอ ห้า นั่นแหละนะ ถ้าใครเล่น จี ที เอ ห้า บน Steam นะครับ เราก็ต้องมีโปรแกรมนี้อยู่แล้วในเครื่องนะ นี่เลย อ่ะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนะจากอาทิตย์ก่อนนะ อืม รู้สึกว่าถ้าปกติแล้วถ้าผมจะเล่นภาคสามนะ ผมจำได้นะ มันจะมีตัวละครอยู่ตรงนี้นะ แต่รู้สึกว่า เฮ้ย มันเปลี่ยนไปว่ะ เฮ้ย <laughs> ดูดิ ไอ้หน้าวิดีโอมันหายไปนะ นี่ไง มันหายไปเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาอาจจะเตรียมภาพพักหน้าจอรอแล้วหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่โลโก้ยังเป็นโลโก้เดิมนะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าเล่นได้ปกตินั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นบน พี ซี นะครับ สามารถมาซื้อผ่านตัวนี้ได้นะครับ ใช้ True Money Wallet นะ ผ่าน VCard หรือว่าจะซื้อผ่านพวก PayPal บัตรเครดิตอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าลงให้พวก PlayStation Xbox และที่น่าแปลกใจนะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ ก็ลงให้ Nintendo Switch ด้วยนะครับ แม็กเครื่อง Switch เล่นได้แน่นอนนะครับ แล้วก็จะเปิดตัวใน iOS แล้วก็ Android นะครับ ช่วงแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็อาจจะเป็นเดือน หนึ่ง สอง สาม นะ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ Android กับ iOS เล่นได้แน่นอนนะครับ แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลแล้วก็ราคาแล้วก็วันที่เผยแผ่หรือว่าเปิดเผยนั่นเองนะว่าเมื่อไหร่นะ อืมเดี๋ยวเราข้ามมาย่อหน้าสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือ Rockstar บอกว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะ ก่อนที่จะเปิดตัวนะ เราจะลบเวอร์ชั่นเก่าที่มีอยู่แล้วในร้านค้าดิจิตอลในสัปดาห์หน้า เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ อาจจะหายไปแล้วใน store ตรงนี้นะ นี่ไง ถ้าสมมติว่าเราจะกดซื้อมันอาจจะหายไปนะ เฮ้ย หายไปแล้ว อันนี้สดๆเลยว่ะ นี่ไงหายไปแล้ว โอ้โห ผมก็จำวันไม่ได้นะ แต่ว่าหายไปแล้วนะครับ ไม่ให้ซื้อแล้ว แต่ว่าถ้าใครซื้อไปแล้ว ก็สามารถที่จะเล่นได้ต่อเหมือนกับผมนี่แหละเนาะ เฮ้ย ถ้าใครซื้อแล้วสามารถเล่นภาคเก่าได้นะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอยู่เหมือนกันนะครับ อืม เขาไม่ได้อัปเกรดให้เนาะ อืม ประมาณนั้นแหละนะ นี่ไงผมก็สามารถเข้าเล่นได้นะ แต่ว่าถ้าใครจะโหลดแบบตัวของแท้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะโหลดได้แล้ว เอาง่ายๆก็คือไม่สามารถซื้อผ่านโปรแกรมถูกกฎหมายได้แล้วอะไรประมาณนั้นแหละนะ อืม เขาเอาออกแล้วนะ และโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้เป็นบรรทัดที่สำคัญมากเลยนะครับ อยากจะให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ ก็คือเกมนี้เป็นเกมที่ต้องจ่ายเงิน <laughs> เขาไม่แจกฟรี เขาไม่อัปเกรดนะ เขาว่าอย่างนั้นแหละเนาะ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็วางจำหน่ายบน Android iOS นะ ใน เอ่อครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลราคาและวันที่วางจำหน่ายนะครับ ผมคิดว่านะ ถ้าจะให้วิเคราะห์นะ ก็คือถ้าเป็น พี ซี เนี่ยมันก็จะแพงอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือถือนะครับ มันก็น่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะ อืม เพราะว่าแล้วก็สามารถที่จะเช็คราคาได้จาก Google Play Store ทั่วไปแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คให้ดูเลยแล้วกันนะว่ามันเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้นะ นี่ ถ้าสมมติว่าเป็นราคาปกตินะ หรือว่าเขาอาจจะเอาออกแล้วก็เป็นได้นะ เดี๋ยวเราลองมาซื้อในเอ่อเว็บหลักตัวนี้ดูนะ เดี๋ยวเรามาเปิดเกมดูนะ ตัวนี้ยังไม่ขึ้นมานะ นี่ไง ยังเป็นเอ่อภาคเก่าอยู่นะครับ แล้วก็ราคาทั่วไปนะครับของเกม จี ที เอ San นะครับ ก็แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เองนะครับ ถูกๆนะ อันนี้เป็นเกมถูกลิขสิทธิ์เลยนะครับ นี่ถ้าใครตังถึงนะ ก็ซื้อให้เขาหน่อยในการสนับสนุนนั่นเองนะ นี่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราสามารถที่จะเล่นเกม จี ที เอ ได้แบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็อย่างที่เขาบอกไปนะ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเกมมันอัปเกรดแล้ว มันก็จะหายไปเหมือนกับไอ้เวอร์ชั่นคอมนี่แหละนะ แสดงว่าเวอร์ชั่นมือถือก่อนที่มันจะออก มันก็ต้องหายไปด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าใครรักเกม จี ที เอ อยากจะได้กราฟิกเก่าๆเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าในอนาคตจะไม่สามารถที่จะโหลดตัวแท้ได้แล้วนะครับ อืม อะไรประมาณนั้นแหละ เนื่องจากเขาจะอัปเกรด เฮ้ย เดี๋ยวทำไมรีวิวน้อยจัง <laughs> เกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันเล่นดีนะ เพราะว่ามันไม่กระพริบนะ ถ้าใครเคยเล่นตัวที่ไปหาโหลดเอาเองนะ ตัวนั้นมันจะภาพกระพริบหรือว่าแมปโหลดไม่ทันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเกมของแท้นะครับ ข้อดีของมันก็คือภาพมันไม่กระพริบมันเองนะ แล้วก็ smooth ลื่นด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะไปลงทะเบียนนะครับ ก็รีบไปลงเลยนะ นี่ถ้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราไปกดไปซื้ออะไรต่างๆนั่นแหละนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม